บทที่สิบ ได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็อึ้งกันหมด จากนั้นทุกคนก็รีบไปหยิบโทรศัพท์ออกมา แล้วเข้าไปหาบัญชีทางการของตี้เห่ากรุ๊ป บัญชีทางการของตี้เห่ากรุ๊ปได้โพสต์ข้อความว่า
โปรเจกต์โรงแรมมูลค่าหนึ่งหมื่นล้านของตี้เฮากรุ๊ปได้เซ็นสัญญาความร่วมมือกับบริษัทรายแรกแล้ว หวังตงเสียนรองประธานได้เซ็นสัญญาการตกแต่งกับบริษัทเซียวซื่อในเมืองจินหลิง มูลค่าสามร้อยล้าน
เมื่อเห็นพาดหัวข่าวนี้ ทุกคนราวกับเป็นบ้าไปยังไงอย่างนั้น เซียวซูหรันเจรจาสำเร็จแล้วจริงๆ อีกทั้งมูลค่ายังเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว นี่เพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าเองนะ ทำไมถึงง่ายขนาดนี้ ไม่มีทางเป็นไปได้ เซียวไหหลงทั้งรู้สึกช็อกและเสียใจ เมื่อวานไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือตัวตน เซียวซูหรันยังเทียบตนไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ถ้าเมื่อวานตนรับหน้าที่นี้ ไม่ว่าจะเจรจาสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เซียวซูหรันก็คงไม่มีโอกาสได้หน้าแน่ แต่ตนกลับปฏิเสธเพราะกลัวไม่สำเร็จ ตัวเองปฏิเสธก็ช่างเถอะ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เซียวซูหรันดันเจรจาสำเร็จ นี่มันเหมือนตบหน้าเขาชัดๆ นายหญิงใหญ่เซียวรีบหยิบสัญญาขึ้นมาและอ่านอย่างละเอียด จากนั้นก็หัวเราะออกมาด้วยความดีใจ
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ ซูรัน แกได้ความดีความชอบไปเต็มๆเลย
พูดจบก็ถามต่อ
แกทำได้ยังไงเนี่ย
เซียวซูหรันรีบพูด
ต้องขอบคุณรองประธานหวังตงเสียนค่ะ เธอมีความสนใจในตระกูลเซียวของเรามาก
ที่จริงเซียวซูหรันอยากพูดความจริง แต่พอมาคิดๆดูแล้ว ประธานของตี้เห่ากรุ๊ปเป็นใครตนก็ไม่รู้แน่ชัด ถ้าพูดออกไปอาจมีคนถามกลับมาได้ เมื่อได้ยินเซียวซูหรันพูดเช่นนั้น เซียวไห่หลงก็รู้สึกแย่จนอยากจะตายเข้าไปอีก มิน่าล่ะ ทำไมเซียวซูหรันถึงทำสำเร็จ ที่แท้หวังตงเซียนของตี้เห่ากรุ๊ปก็เล็งตระกูลเซียวไว้อยู่แล้ว งั้นใครไปก็ได้สินะ ตนพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปแล้วจริงๆ ขณะนั้นเองเย่เฉินก็พูดขึ้น
ไหหลง นายยังจำเดิมพันที่เราพนันกันไว้ได้ไหม
สีหน้าของเซียวไห่หลงดูไม่ได้ขึ้นมาทันที ราวกับว่ากินของสกปรกเข้าไปยังไงอย่างนั้น เขาจะจำไม่ได้ได้ยังไง ถ้าแพ้ก็ต้องคุกเข่าโขกหัวตัวเองต่อหน้าทุกคนสามครั้ง เซียวซูหรันเซ็นสัญญาได้แล้ว ก็เท่ากับว่าตนเองแพ้ไอ้ ไม่ได้ ฉันจะคุกเข่าโขกหัวให้ไอ้ขยะขี้แพ้นี่ได้ยังไง ไม่ได้เด็ดขาด เขาจึงรีบพูดด้วยความโกรธ
เย่เฉิน แกเป็นใคร ฮะ เป็นแค่คนที่แต่งเข้าตระกูลเราก็แค่นั้น เป็นไอ้ไร้ประโยชน์ที่เกาะผู้หญิงกิน ยังคิดว่าจะให้ฉันคุกเข่าโขกหัวให้แกอีกงั้นเหรอ
เย่เฉินพูดอย่างเรียบๆ
ฉันเป็นไอ้ไร้ประโยชน์ที่เกาะผู้หญิงจริงๆนั่นแหละ แต่เมื่อวานเราสัญญากันแล้วนะ ว่าใครกลับคำขอให้พ่อแม่ปู่ย่าตาย
เย่เฉินจงใจพูดเน้นหนักคำว่าย่าตาย เป็นอย่างที่คิด สีหน้านายหญิงใหญ่เซียว เปลี่ยนเป็นดูไม่ได้ขึ้นมาทันที เธอจ้องเซียวไหหลงเขม็ง ถามเขาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น
ไหหลง แกอยากให้ฉันตายงั้นเหรอ
เซียวไหหลงลุกลี้ลุกลนพูดโพล่งออกมา
คุณย่า คุณย่าอย่าไปติดกับเย่เฉิน เขาอยากให้หลานกับย่าเสียหน้านะ
เย่เฉินก็พูดขึ้น
ไหหลง นายอย่าหลอกคุณย่าสิ อย่าลืมสิ ว่านายเคยสาบานเอาไว้ ถ้านายผิดคำพูด สวรรค์จะลงโทษนะ หรือว่านายอยากจะแช่งคุณย่าฮะ
เซียวไหหลงหวาดผวามาก จึงพูดขึ้น
คุณย่า มันก็แค่คำพูดล้อเล่น คิดเป็นจริงเป็นจังไม่ได้นะครับ
นายหญิงใหญ่เซียวพูดหน้าตาย
แกก็รู้ว่าฉันนับถือพระพุทธศาสนา เรื่องที่สาบานกับสวรรค์ไว้แกจะกล้าผิดคำสาบานงั้นเหรอ คุณย่า
เซียวไหหลงลนลานมากๆ เพราะเขาดูออกว่าคุณย่าโกรธแล้วจริงๆ นายหญิงใหญ่เซียวเห็นเซียวไหหลง คิดจะรักษาหน้าตนเอง โดยผิดคำสาบานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอ เธอก็โกรธและตบโต๊ะอย่างแรง พลางพูดด้วยความโมโห
นี่แกคิดจะผิดคำสาบานงั้นเหรอ คุณย่า เออผม
เซียวไหหลงพูดไม่ออก คิดในใจทันที ถ้าตนโขกหัวสำนึกผิดให้เย่เฉินตามเดิมพัน ก็เท่ากับตนเองเสียหน้า แต่ถ้าตนไม่ทำตามเดิมพัน ก็ทำให้คุณย่าไม่พอใจ งั้นตนคงสูญเสียทุกอย่างที่เป็นของตนในตระกูลเซียวไป คิดเช่นนั้น แม้ในใจเขาจะไม่เต็มใจเอามากๆ แต่ทำได้แค่กัดฟันพูดออกไป
โอเค ฉันแพ้แล้วก็จะทำตามเดิมพัน
เย่เฉินมองเขาด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม รอให้เขาคุกเข่าโขกหัวให้ตนอย่างเงียบๆ เซียวไหหลงรู้สึกขาทั้งสองข้างเหมือนหนักขึ้นยังไงอย่างนั้น ค่อยๆคุกเข่าลงตรงหน้าเย่เฉินอย่างลำบาก เขาแค้นจนสั่นไปทั้งตัว กัดริมฝีปากแน่น แต่ก็คุกเข่าลงไป คุกเข่าลงไปดังกึก เซียวไหหลงก้มหน้า พลางพูดเสียงสั่น
ฉันผิดไปแล้ว
พูดจบก็โน้มตัวลงไปโขกหัว เย่เฉินพูด
นายพูดว่าไงนะ ฉันได้ยินไม่ชัดเลย พูดเสียงดังๆหน่อย
เซียวไหหลงอดกลั้นต่อความอับอายและโขกหัวลงไปอีกครั้ง
ฉันผิดไปแล้ว
เย่เฉินพูดขึ้น
อ๋อ นายพูดว่าฉันผิดไปแล้วนี่เอง นายทำอะไรผิดไปงั้นเหรอ
เซียวไหหลงอยากฆ่าเย่เฉินจริงๆ แต่ยังเหลือโขกหัวอีกครั้งสุดท้าย เขาจึงทำเพียงกัดฟันพูด
ฉันผิดตรงที่ไม่ควรสงสัยในความสามารถของเซียวซูหรัน
พูดจบก็โขกหัวลงไป เย่เฉินพอใจเป็นอย่างมาก เขาสุดจะทนกับเซียวไหหลงมานานแล้ว ครั้งนี้จึงคว้าโอกาสให้เขาโขกหัวสำนึกผิดให้ตน ความรู้สึกนี้มันดีจริงๆ เซียวซูหรันมองด้วยความแปลกใจ รู้สึกว่าสามีไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าตรงไหนที่เปลี่ยนไป ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เมื่อกลับไปนึกถึงตอนที่เขาเดิมพันกับเซียวไหหลงเมื่อวาน เหมือนวางแผนไว้เป็นอย่างดีแล้ว ดูเหมือนเขาจะคาดเดาเอาไว้แล้วล่ะ ว่าตัวเองจะชนะ แล้วทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้นนะ